สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ วันนี้จะมารำให้คุณแม่นะคะจรัสศรีนะคะนันตรัตน์นะคะ ได้โชคลาภ และให้ กิจการรุ่งเรืองนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แม่เจ็บแม่จนร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตจุดธูปก่อนนะคะ นี่นะคะก็มีพวงมาลัยเก้าพวงผลไม้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนางรำมาครบแล้วค่ะ ขอจุดธูปก่อนนะคะ
จะตอบ เปิดให้ค่อย
คือมืดแท้ แตะเบิ่งดู กดสีแดงนี่บ่
เลขมันน่ะบ่ เลขมันน่ะอยู่สิ
ตัวเทิงนี่นะ
นี่ เลขมันอยู่
สดใสต่อไปไผซอย ลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาริจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน องค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบ่เกินหกทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั่นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลก อย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอ้ยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทาน บุกดานเนาะละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำใส่ทำปูเอ๋ยหมอลำใส่ทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย
นี่นะคะเราก็รำสามเพลงนะคะ ถวายองค์ปู่ให้คุณ เอ่อ จรัสศรีนะคะ รำให้เรียบร้อยนะคะขอให้ได้โชคได้ลาภนะคะขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะในหน้าที่การงานการเงินนะคะก็ขอให้ลื่นไหลนะคะขอให้คุณจรัสศรีนะคะพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะขอให้ครอบครัวจงมีแต่ความสุขนะคะ นี่นะคะองค์ปู่ก็สวยงาม แล้วก็ประทานพรให้กับทุกคนที่ขอกันเข้ามาก็ได้หมดนะคะ แล้วก็ให้ พวกแม่นะคะเป็นสะพานบุญนะคะไม่ว่าจะมาทางช่องไหนก็ตามนะคะแล้วก็ยินดีเป็นสะพานบุญนะคะ ให้กับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ ที่ร่วมแรงร่วมใจนะคะ ได้สร้างองค์ปู่นะคะไม่ว่าจะเป็นให้กำลังใจลุงพลป้าแตนนะคะ นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ